เมื่อคุณตัดสินใจจริงๆว่าจะเดินจากนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไร เรามาเช็คความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าถ้าคุณตัดสินใจจริงๆว่า จะไม่เอาเขาแล้วนะคะ <laughs> จะไม่เอาเขาแล้ว ตัดสินใจว่าจะเดินจากไปจริงๆนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ เรามาดูพลังงานที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ ว่ามีใครที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้บ้างนะคะ ใครที่เกี่ยวข้องบ้างค่ะ คนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะคะธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นราชินีถือดาบนั่นเองนะคะ มาดูใบต่อไปนะคะ ใบที่2นะคะ ไพ่6เหรียญนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ บุคลิกลักษณะโดยทั่วไปอาจจะเป็นคุณเป็นเขานะคะ ที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะ รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีสภาพคล่องทางการเงิน มีความมั่นคงทางการเงินแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับคำพูด พูดคำไหนเป็นคำนั้น ยึดมั่นคำสัญญานะคะ ไม่ชอบการโกหกนะคะ แล้วก็มีบุคลิกของการเป็นผู้ใหญ่นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ถ้าคุณมีอายุเท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร มีอายุแต่ยังดูเด็กอยู่นั่นเองนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อมาธาตุลมนะคะ เมษสิงห์ธนู มาอีกใบหนึ่งเป็นอัศวินถือดาบนะคะ อัศวินถือดาบมาบอกว่าเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้อย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าตัดสินใจแล้วคำไหนเป็นคำนั้นนะคะ แล้วก็การกระทำนะคะ จะเป็นการกระทำที่แบบว่า เป็นการกระทำที่ไม่รั้งรอนะคะ ตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วทำเลย ลงมือเลยนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่รั้งรอนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วดังสายฟ้าแลบนะคะ มาดูกันต่อนะคะ คุณอาจจะอยู่ใน สถานการณ์ที่เขาเรียกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องในชีวิตของคุณนะ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดทนะคะ อาจจะมีการสูญเสียในบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นนะคะในเส้นทางของคุณหรือคนที่เกี่ยวข้องก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ พลังงานขึ้นมาเป็นแบบนั้นใบที่5นะคะ เป็นโชคชะตานะคะ เรื่องที่คุณพบเจออยู่นะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนั้นนะคะ เป็นเรื่องของโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ใช้สติดีๆ ไม่ว่าเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ให้ใช้นะคะความสงบสุขในใจนะคะ เป็น ตัวนำทางนะคะ จิตสงบแล้วก็ความรักอันบริสุทธิ์ในตัวตนของตัวเองนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองมีความสงบสุขอย่างแท้จริงนั่นคืออะไร แล้วคุณจะสามารถตัดสินใจนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นนะคะ เหตุการณ์ใดๆไปได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ พลังงานของคนคนนั้นนะคะ ถ้าเขาได้รับรู้นะคะว่าคุณตัดสินใจแน่นอนนะคะ ที่จะเดินจาก ที่จะเดินจากเขาไปนะคะ ตัดสินใจแน่แล้วว่าจะเดินจากไปเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ จะรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณเดินจากไป เขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณเดินจากไปนะคะ พลังงานของคนคนนั้นเขาจะรู้สึกยังไงบ้างคะ ถ้า FC พี่เมย์เดินจากเขาไป ขอโดยละเอียดค่ะ ภาพรวมของคนคนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนบุคคลในความลับของคุณก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือบุคลิกลักษณะของคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสนะคะ สามารถรับรู้ถึงพลังเหนือธรรมชาติได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ชอบใช้เขาเรียกว่าอะไรโทรจิตคุยนะคะ หรือเป็นคนที่เงียบๆนะคะ แล้วเป็นคนที่ใช้พลังงานขั้นสูงก็คือการสื่อสารทางจิตนะคะ กับคนคนนี้นะคะ บุคลิกลักษณะของเขาโดยรวมนะคะ นี่คือบุคลิกลักษณะของเขาโดยรวมนะคะ เรามาดูนะคะว่าถ้าเขารู้นะคะ เขาอาจจะรู้นะ ถ้าเขารู้ว่าคุณนะคะ จะตัดสินใจเอาจริงนะคะ จะเดินจากไปจริงๆ ความรู้สึกของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10เหรียญนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขาจะหันมาให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณในทันทีนะคะ ในกรณีที่คุณเดินจากไปนะคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณจะเดินจากไป เขาจะผูกมัดคุณทันที เขาจะพูดคุยเกี่ยวกับการแต่งงานหรือว่าชีวิตคู่ของคุณในบั้นปลายของคุณนะคะ เขาเรียกว่าอะไรพลังงานของเขา ถ้าเขารู้นะคะว่าคุณกำลังจะตีตัวออกห่าง เขาจะทำทุกวิถีทางฉุดรั้งคุณเอาไว้นะคะ ไม่ให้คุณเดินจากไปนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมา อาจจะคุยเรื่องการจัดงานแต่งงานเลยก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะดึงคุณไว้ เขาจะรั้งคุณไว้ เขาจะไม่ให้คุณไปไหน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10เหรียญ แล้วก็ไพ่3ถ้วย เขาอาจจะพูดคุยนะคะ ถ้าเขารู้นะ เขาอาจจะบอกเลยว่านะคะ สรุปเลยนะคะว่าจะเขาเรียกว่าอะไรมัดมือชก หรือจะจับคุณแต่งงานน่ะนะคะ หรือจะพูดคุยกับคุณเรื่องการแต่งงานเพื่อฉุดรั้งคุณไว้นะคะ การแต่งงาน การมีชีวิตคู่ การมีครอบครัวด้วยกัน หรืออาจจะมั่นหมายกับคุณไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณนะคะ จะตีตัวออกห่าง เขาจะตีตราจองทันใดนะคะ สำหรับคนคนนี้นะคะ มาดูกันต่อพลังงานของเขานะคะ มันอาจจะมีเรื่องมีราวนะคะ ที่เรียกว่าความคิดเห็นขัดแย้งกัน แต่คุณกับเขาจะได้มีการพูดคุยกันนะคะ มีการพูดคุยกันแล้วอาจจะขัดแย้งกันในความคิดเห็น มีวาจาคำพูดที่ใช้เชือดเฉือนกัน แต่ว่านี่คือเขาเรียกว่ามันคือโชคชะตานะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ กับเรื่องราวที่ถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องราวของการที่บททดสอบอะว่าคุณจะจัดการอย่างไรกับชีวิตคู่กับเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร คุณจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างไรนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมาใบที่ 5 คนคนนี้จะทำทุกวิถีทางที่จะดึงคุณกลับนะคะ ไม่ยอมให้คุณเดินจากไปนะคะ เขาจะดึงคุณกลับนะคะ ไม่ให้คุณไปไหนนะคะ คนคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่า เขานะคะ ตัวเขาเองจะพบเจอกับเรื่องราว ที่เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Death คนคนนี้อาจจะพบเจอกับเรื่องราวจุดเปลี่ยนของชีวิต แต่มันไม่ทำให้เขาเปลี่ยนใจไปจากคุณได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามที่จะเดินจากเขาไปนะคะ คนคนนี้เขาจะพยายามทุกวิถีทางนะคะ แบบจะทุ่มสุดตัวนะคะ แล้วก็ เรามาดูไพ่ใบต่อไปเดี๋ยวพี่เมย์อ่านต่อว่าอย่างไรนะคะ สู้สุดตัว ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ยังไงก็ไม่ยอมแพ้ ต่อให้เขาเรียกว่าอะไรอะตายกันไปข้างหนึ่งไม่ยอมให้คุณไปนะคะทำไมพี่เมย์พูดแบบนั้นนะคะ เมื่อสักครู่พี่เมย์ไม่อยากจะใช้คำนี้มันดูรุนแรงไปนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะ พลังงานของการที่ นะคะเขาเรียกว่าจะฉุดรั้งคุณไว้ยังไงก็ไม่ให้คุณไปถึงแม้ว่าเขาจะต้องแบบต้องทำยังไงคือยอมตายอ่ะไม่ยอมให้คุณไปนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Death ยอมทุ่มหมดตัวนะคะมีอะไรเนี่ยคือยอมทุ่มหมดหน้าตักที่จะรั้งคุณไว้ไม่ยอมให้คุณไปนะคะสำหรับคนคนนี้ ทุ่มทั้งตัวทั้งหัวใจแบบถวายชีวิตอ่ะที่จะต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็ฉุดดึงคุณไว้นะคะ แล้วมันอาจจะเกิดเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ FC พี่เมย์ ดูดีๆนะ ถ้าเขารู้ว่าคุณจะไปนะคะมันจะมีปัญหาใหญ่โตก็คือ มันจะมีเรื่องราวที่เขาจะต้องบอกว่าทุ่มสุดตัวถึงจุดต่ำสุดอาจจะขู่นะคะทำร้ายตัวเองเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่6เหรียญนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะมันจะตกลงกันได้แล้วก็ผลที่ออกมาใครคนหนึ่งจะเป็นคนยอมอีกคนหนึ่งเสมอนะคะใครคนหนึ่งจะเป็นคนยอมอีกคนหนึ่งเสมอในการทะเลาะหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะแล้วก็ในท้ายที่สุดจะตกลงกันได้จะพูดคุยกันได้นะคะไพ่ขึ้นมาราชินีถือดาบนะคะแล้วก็ไพ่1เหรียญนะคะเขาจะทำทุกวิถีทางเขาจะพยายามนะคะเขาเรียกว่า ยังไงเขาก็จะฉุดรั้งคุณเอาไว้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้มองว่าคุณนะคะ คุณคือคนที่มีคุณค่าในชีวิตเขาอะ คุณคือโชคลาภวาสนานะคะ ที่เขามาเจอคุณที่เขาได้รักคุณ มันทำให้เขารักปักใจ รักมั่นกับคุณ แล้วจะทำทุกวิถีทางนะคะ ที่จะรักษานะคะ โชคลาภวาสนา ความคุ้มค่าหรือสิ่งอันมีค่า สิ่งอันล้ำค่าในชีวิตของเขาไว้ เพราะคุณคือคนที่มีคุณค่านะคะ คุณคือคนที่มีความหมายต่อชีวิตของเขา มีคุณแล้วพลังงานชีวิตเขาดีๆนะคะ ความหมายของไพ่เขาจะไม่ยอมนะคะ เขาจะทำทุกวิถีทาง นะคะ เพื่อรักษาคุณค่านะคะ เพื่อรักษาตัวคุณไว้ ไม่ว่าจะต้องทำยังไง เขาจะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ได้ครอบครองนะคะ ตัวคุณก็คือเหรียญหนึ่งเหรียญ คือคนที่มีคุณค่านะคะ มีคุณค่าต่อชีวิต มีความหมายต่อชีวิตเขามากมายเหลือเกินนะคะ ความรู้สึกของเขาได้พบเจอคุณได้รักคุณมันคือสิ่งล้ำค่าที่เข้ามาในชีวิตของเขา และเขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปนะคะ จะทำทุกวิถีทางนะคะ ที่จะฉุดรั้งคุณไว้ด้วยความรักนั่นเองนะคะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปบอกว่าอะไรคะ บอกว่า ไม่ว่าจะอย่างไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนคนนี้จะไม่ยอมแพ้ เขาจะรอคอยนะคะ จนกว่าคุณจะใจอ่อนนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร เขาจะอดทน แล้วเขาจะเป็นคนที่ฝ่าฟัน แล้วยืนหยัดลุกขึ้นมานะคะ ไม่ว่าเขาจะต้องทุ่มสุดตัว ไม่ว่าเขาจะต้องเผชิญกับเรื่องราวอะไร การที่จะรักษาคุณเอาไว้ในชีวิตมันเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากๆกับเขานะคะ แม้กระทั่งถ้าคุณนะคะ เขาเรียกว่าการเดินจากไปของคุณ คุณยืนยันที่จะเดินจากไป เขาก็จะรอคอยคุณ จนกว่าคุณจะกลับมานะคะ ไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหน คนคนนี้จะยึดมั่นจะรักมั่นแล้วจะรอคอยคุณ จนกว่าจะตายจากกันไป เขาก็จะคอยคุณนะคะ ทำไมพี่เมย์อ่านไพ่แบบนั้นนะคะ พี่เมย์จะให้ดูนะคะ ความหมายของไพ่ที่พี่เมย์อ่านไพ่ให้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะต้องตายจากกันไป ฉันก็จะรอเธอ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไพ่ขึ้นมาใบที่2คือไพ่ The Death นะคะ ไพ่ใบแรกคือไพ่10เหรียญ ชีวิตเนี้ยฝากไว้ที่เธอ ชีวิตเนี้ยฉันจะอยู่กับเธอนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ในช่วงเวลาชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าสุดท้ายแล้ว เขาอยากจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณจนแก่จนเฒ่า แต่ถ้าการตัดสินใจของคุณนะคะ ที่จะเดินจากไปนะคะ หรือเขาไม่สามารถที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ เขาจะรอคอยคุณนะคะ ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะคอย ไม่ว่าจะถึงจุดที่แบบว่าจะต้องคอยนานแสนนานจนถึงจุดสุดท้ายของชีวิตเขา เขาไม่สนใจด้วย เขาจะคอยเพียงแค่คุณนะคะ นี่คือความรักอันมั่นคงแล้วก็การรอคอยที่เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะในการตัดสินใจเขาอาจจะฉุดรั้งคุณไม่ได้แต่เขาก็ยังจะเป็นคนที่รักเพียงคุณรอเพียงคุณเท่านั้นนะคะ และเขานะคะต้องการณตอนนี้นะคะถ้าเขารู้นะคะว่าคุณจะเป็นคนที่เดินจากไปเขาพยายามที่จะหาทิศทางนะคะที่จะเป็นแสงสว่างที่จะแก้ไขปัญหาว่าเหตุผลที่คุณจะเดินจากเขาไปมันคืออะไรแล้วก็จะมาแก้ไขนะคะจะหาทิศทางการแก้ไขเขาจะยอมคุณทุกอย่างนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่6เหรียญเนี่ยจากการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาจะยอมคุณทุกทางอะนะคะเขาจะยินยอมไม่ว่าคุณจะเรียกร้องอะไรนะคะเพราะว่าคุณคือคู่แท้นะคะไพ่ขึ้นมาแบบ support ดีมากเลยนะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าเพราะว่าคุณเป็นคู่แท้ยังไงก็แล้วแต่คนคนนี้นะคะจะยึดมั่นในความรักแท้ที่มีให้คุณอ่ะเขามีความรักแท้ให้คุณแล้วเขาอ่ะ ความคาดหวังนะคะความรู้สึกนึกคิดสิ่งที่เขารู้สึกในใจของเขาจริงๆความรู้สึกที่มีให้นะคะไม่ว่าเราจะทะเลาะกันมากแค่ไหนนะคะฉันจะให้อภัยเธอได้ทุกครั้งไม่ว่าจะทะเลาะกันมากแค่ไหนนะคะไพ่5ดาบไม่ว่าเราจะทะเลาะเบาะแว้งกันมากแค่ไหนฉันสามารถให้อภัยเธอได้ไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันมากแค่ไหนฉันก็ยังอยากมีเธอไว้ในชีวิตนั่นคือความหมายของไพ่ไม่ว่าจะทะเลาะกันมากมายเท่าไหร่ ฉันก็จะให้อภัยเธอและฉันก็ยังอยากมีเธอไว้ในชีวิตของฉันนะคะเขายึดมั่นกับความรักที่มีให้คุณมากมายเหลือเกินนะคะคนคนนี้มีความมั่นคงมากมายในความรักไม่ว่าเขาจะต้องสูญเสียอะไรกับการที่จะต้องแลกที่จะได้มีคุณไว้เขาจะยินยอมทุกอย่างนะคะนั่นคือรักแท้ที่เขามีให้นะคะแล้วคนคนนี้เขารักคุณมากมายเหลือเกินแล้วเขารู้ด้วยนะคะว่าตัวตนจริงๆของคุณก็มีความรักให้เขาเช่นกันแล้วเขานะคะกับความรักครั้งนี้นะคะเขาจะกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าในบุคลิกลักษณะของเขาเขาจะเป็นคนที่ให้อภัยเขาจะเป็นคนที่รักในตัวตนของคุณเขาจะเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะแล้วเขาก็ รักในตัวตนของคุณที่คุณเป็นคนเอาใจใส่นะคะเป็นคนที่มีใจเมตตานะคะเป็นคนที่เอื้ออารีนะคะเป็นคนที่ มีจิตใจดีนะคะราชินีถือถ้วยคือคนที่ มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ เป็นคนอารมณ์ดีนะคะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าชีวิตราบรื่น ชีวิตโชคดีนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่มันมีความราบรื่น มันมีความลื่นไหลนะคะ เป็นพลังงานที่เป็นพลังงานในทิศทางบวก ที่ทำให้ชีวิตของเขาราบรื่น และเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้อยู่ในเส้นทางความรักกับคุณนะคะ พอมีคุณอยู่เคียงข้างเขารู้สึกว่ามันมีแต่โชคลาภวาสนา มันมีแต่เรื่องราวดีๆที่มา support มาสนับสนุนเขานั่นเอง มันเหมือนกับคุณนะคะ เป็นคู่ที่เกื้อหนุน เป็นคู่บุญบารมีที่ส่งเสริมให้เขานะคะ มีชีวิตที่ดีนั่นเองนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่5เหรียญปิดท้ายนะคะ พลังงานของไพ่5เหรียญนะคะ ในจังหวะท้ายที่สุดแล้วนะคะ การที่เขาถึงจุดต่ำสุดนะคะ ถึงจุดที่เขาอาจจะล้มละลายหรือประสบปัญหาเรื่องทางการเงิน นั่นคือมันจะเป็นบทพิสูจน์นะคะ คนคนนี้นะคะ ในใจของเขาจริงๆแล้วเขามีความรักให้คุณมากมาย และบทพิสูจน์ความรักครั้งนี้ ถ้าเขาไม่มีอะไรแล้วจริงๆ ถ้าเขาทุ่มเทไปหมดทั้งตัวนะคะ คือหมด ทั้งตัวถึงขนาดที่เขาเรียกว่ามีอะไรให้หมด หมดจนกระทั่งตัวเองไม่เหลืออะไร แต่เพียงแค่ให้มีแค่คุณอยู่เคียงข้าง เขาก็จะเป็นคนที่จะสามารถนะคะ มีกำลังใจนะคะ ที่จะใช้ชีวิตต่อ แล้วจะที่จะยืนหยัด แล้วก็จะสู้ต่อไป เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ สำหรับคนคนนี้แล้วการเดินจากไปของคุณนั่นคือการพังทลายของชีวิต การเดินจากไปของคุณ นั่นคือชีวิตของเขาไม่มีค่าไม่มีความหมาย นั่นคือความรู้สึกของเขานะคะ เขาจะยอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาคุณไว้ในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ เรามาดูไพ่ Romance Angel มาอธิบายนะคะว่าความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ไพ่จะอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับไพ่6ใบที่จะเปิดต่อไปนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณทั้งคู่นะคะ เป็นคู่รักจากอดีตชาติที่ติดตามกันมานะคะ มีความผูกพันกันมายาวนานนะคะ แล้วอาจจะเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นคู่รักจิตวิญญาณ ที่สามารถส่งต่อความรู้สึกนะคะ การที่เขามีความรู้สึกรักคุณ คุณก็จะรู้สึกว่ามันมีใครส่งความรักความห่วงใยมาให้คุณเสมอนะคะ การที่เขาคิดถึงคุณ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าเขาคิดถึงนะคะ หรือเวลาที่เขาประสบปัญหามีความเศร้านะคะ มีความทุกข์โศกเศร้าเสียใจ คุณก็จะรู้สึกเศร้านะคะ เพราะว่าคุณนะคะ ทำไมพี่เมย์ถึงบอกว่าเป็นคู่รักจิตวิญญาณนะคะ คุณเป็นคู่รักแท้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือคนที่มีพลังงานที่เขาเรียกว่ามีเซนส์สัมผัสรู้ถึงพลังงานเหนือธรรมชาตินะคะ แล้วเป็นคู่รักที่มีความผูกพันกันยาวนาน เป็นคู่รักที่มีรักแท้ให้กัน สามารถสื่อกันได้ สื่อสารกันได้ในระดับจิตวิญญาณหรือโทรจิตคุยกันได้ แล้วเป็น past life relationship นะคะ ซึ่งมันจะมีความผูกพันที่แน่นแนบแน่นแน่นแฟ้นนะคะ มากมายแล้วขึ้นมามี Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะคะไพ่ใบนี้นะทุกคนนะคะ The Wheel of the Year หรือ Wheel of Fortune ขึ้นมามันมีความผูกพันที่เขาเรียกว่าโชคชะตานะคะ ขีดเส้นสำหรับคุณไว้เรียบร้อย โชคชะตากำหนดไว้เรียบร้อย คุณคือคู่นะคะ เขาเรียกว่าความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงจากอดีตชาตินะคะ หลายภพหลายชาติที่คุณได้เป็นคู่กัน แล้วคุณมาเจอกันในชาตินี้นะคะ คุณก็ได้มาพบเจอกันเป็นคู่รักนะคะ เขาเรียกว่าคู่รักทางจิตวิญญาณ หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะเป็นคู่รัก twin flame ที่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกและส่งต่อความรู้สึกถึงกันและกันได้นะคะ คู่รักคู่นี้นะคะ ถ้าเป็นคู่รัก twin flame นะคะ เขาจะมีภารกิจนะคะ ที่จะสามารถดึงให้เติบโตไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ตื่นรู้ไปด้วยกันเพื่อปฏิบัติภารกิจหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งนะคะเขาจะรับรู้ได้ด้วยตัวตนของเขาเองนั่นเองนะคะ มาดูไพ่ใบต่อมานะคะ ไพ่บอกว่า this could be the one นะคะ ไม่ต้องสงสัยเลย คนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ คนคนนี้คือคนที่คุณรอคอย และเขาก็รอคอยคุณเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณนะคะจะตีตัวออกห่างหรือจะเดินจากเขาไป มันก็เปรียบเสมือนว่าจิตวิญญาณของเขานะคะ มันขาดหาย มันไม่ได้เติมเต็มนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่า it is safe for you to love นะคะ เพราะว่าคุณคือคู่รักคู่แท้ เพราะว่าคุณนะคะ เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา แล้วคุณมีความรักความผูกพันให้กัน มันปลอดภัยที่จะรักแล้วก็จะทุ่มเทให้กับความรักนี้ของคุณนะคะ ไพ่ขึ้นมา True Love ไพ่ดีมากๆเลยนะคะ พลังงานของคุณคู่ของคุณน่ะเป็นรักแท้นะคะ ไพ่เทวดานางฟ้า Romance Angel ก็บอกว่าเป็นรักแท้ เป็นคนที่ใช่นะคะ เป็นคู่รักจากอดีตชาตินะคะ แล้วมันก็ปลอดภัย This could be the one ดีม มากๆคลิปนี้นะคะ มาดูไพ่ขึ้นมาบอกว่า make the effort คุณทั้งคู่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็จูงมือกันไป ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะ แล้วคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ต้องใช้ความร่วมมือกันทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องจูงมือกันไปนะคะ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ แล้วคุณจะปฏิบัติภารกิจของคุณทั้งคู่ได้สำเร็จด้วยนั่นเองนะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ ใบนี้บอกว่า pay attention to the red flag นะคะ ให้ดูทรายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าคุณทั้งคู่นั้นนะคะ เป็นคู่กันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มันจะมีทรายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะเป็นแนวทาง ที่จะเป็นสื่อนำทางของคุณในการตัดสินใจในการที่จะเดินในทิศทางไหนนะคะ เขาเรียกว่ามันจะมีจิตวิญญาณขั้นสูงของคุณที่จะนำทางคุณนะคะ ให้สังเกตนะคะ ให้สังเกตนะคะ ให้เอะใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณนะคะ ได้เห็นเรื่องราวเลขตัวเลขซ้ำๆนะคะ เพลงเดิมซ้ำๆในท่อนเดียวซ้ำๆนะคะ การสนทนาของบุคคล หรือว่าป้ายบอกทาง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวพันเกี่ยวโยงเข้ามาในจังหวะเวลาที่คุณอยากได้คำตอบ แล้วสิ่งเหล่านั้นก็เหมือนจะเป็นคำตอบให้คุณ เพราะฉะนั้นให้คุณจงวิเคราะห์ให้ดีว่าสิ่งที่รอบตัวคุณนะคะ ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นทรายสัญญาณที่ช่วยคุณในการตัดสินใจที่จะเดินทางไปทิศทางไหนหรือเปล่านะคะ และนี่ก็คือความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ถ้าเขาได้รับรู้นะคะว่าคุณตัดสินใจจะเดินจากเขาไป แล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ เขาจะรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขานะคะ มันขาดหายไป จิตวิญญาณของเขานะคะ มันไม่เขาเรียกว่าส่วนที่เติมเต็มมันขาดหายไป ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเดินจากเขาไป เขาไม่สามารถที่จะยอมรับในสิ่งนั้นได้นะคะ เขาจะยอมทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาคุณไว้ในชีวิตของเขาค่ะ และนี่ก็คือคลิปของคนที่เขาจะรู้สึกอย่างไรกับการเดินจากไปของคุณนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดกระดิ่งไว้เวลาพี่เมย์อัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เมย์จะจัดทำคลิปของคู่รักจิตวิญญาณให้นะคะ เป็น EP ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีพัฒนาไปอย่างไร มีทิศทางการตัดสินใจแบบไหน แล้วประสบพบเจอกับอะไรบ้าง คุณจะต้องเตรียมตัวกับอะไรบ้างนะคะ ในคลิปถัดไปเดี๋ยวพี่เมย์จะทำให้เป็น EP นะคะ ของสำหรับคู่รักจิตวิญญาณ หรือว่าคู่รัก Twin Flame นะคะ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้พี่เมย์ก็ขออวยพรให้ คู่รักทุกคู่นะคะ จงผ่านพ้นอุปสรรคใดๆไปได้ แล้วก็สมหวังในความรักทุกคนเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ